ว่าในการคุยกับทางท่านนายกเมดเวเดฟครั้งนี้จะมีความคืบหน้าไหมคะ
ไหนความคืบหน้าที่ที่เราอยากรู้นี่คืออะไรจะซื้อไม่ซื้อจะซื้ออะไรเท่าไหร่ราคาสนใจอยู่แค่เนี้ย
ค่ะ เพราะว่าเห็นท่านนายกอาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อรัสเซียนะคะก็เลยจะขอรบกวนถามเพิ่มนะคะ
วันนี้เธอถามที่ประเทศเธอขาดอะไรบ้างเธอทำเฮลิคอปเตอร์เองได้ไหม ได้เหรอ
อ่า
สร้างได้เหรอ ไอ้ที่ซื้อทั้งหมดกับเขาเนี่ยเพราะมันทำเองไม่ได้ มันก็ต้องไปหามาใช้ทดแทนสิ่งที่มันพังสิ่งที่มันเก่า
เฮลิคอปเตอร์ที่จะซื้อครั้งนี้เนี่ยค่ะเห็นว่าจะใช้ในเรื่องของการช่วยดับเพลิงด้วยเป็นแบบ
ก็ดีไหมเล่า
อันนี้ดีค่ะ
เพราะมันต้องใช้ยังไงมันก็ต้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์มันก็ต้องมีแต่ผมให้นโยบายว่ายุทโธปกรณ์ดังกล่าวนั้น จะต้องนำมาใช้ในการกู้ภัยด้วยก็คือมันก็มีเฮลิคอปเตอร์ ใช่ไหมที่ต้องใช้ผม เพราะฉะนั้นผมก็ไปเจรจาขั้นต้นว่ามีความร่วมมือกันเรื่องของ จัดหายุทโธปกรณ์ ระยะยาวระยะยาวก็คือว่าตามตามแผนการพัฒนาแต่ไม่ใช่ว่าซื้อทีเดียวยาวไปยี่สิบปีไม่ใช่ มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อเท่านั้น